สวัสดีครับ ผมนายสิทธาไปชมัต9046 ครับ
ผมนายอภิวันไกรถิ่น 9050 ครับ
วันนี้พวกผมสองคนจะมาพูดหลักการใช้ Must และ Have to ครับ
และ Mustn't กับ Don't have to ครับ
Must และ Have to ครับ ใช้ในการแสดงความจำเป็นหรือข้อบังคับ แต่มีความแตกต่างกันเล็กน้อยครับ Must ใช้เมื่อเป็นความจำเป็นหรือข้อบังคับที่ตัวเองเป็นผู้พูดครับ หรือเช่น กฎเกณฑ์ที่กำหนดขึ้นเองครับ ตัวอย่างก็คือ You must finish your homework before playing game ครับคำแปลก็คือเธอต้องการทำการบ้านให้เสร็จก่อนเล่นเกมครับ ส่วน have to ครับ ใช้เมื่อเป็นความจำเป็น หรือข้อบังคับที่มาจากสภาพสังคมหรือบังคับใช้โดยบุคคลภายนอกครับ ตัวอย่างก็คือ I have to wear a uniform to school ครับคำแปลก็คือฉันต้องการใส่เครื่องแบบไปโรงเรียนครับ
ต่อมาคือ Mustn't และ Don't have to ใช้ในการบอกความไม่จำเป็นหรือข้อห้ามครับ โดยอันแรกคือ Mustn't ใช้ในการบอกข้อห้ามอย่างชัดเจน ตัวอย่างเช่นYou mustn't smoke in this area แปลว่าเธอห้ามสูบบุหรี่ในบริเวณนี้ ต่อมาคือ Don't have to มีความหมายว่าใช้เมื่อไม่มีความจำเป็นต้องทำ แต่ถ้าอยากทำก็ยังทำได้ครับ ตัวอย่างเช่น You don't have to bring your own lunch แปลว่าเธอไม่จำเป็นต้องเอาอาหารกลางวันมาเอง
สรุปหลักการใช้ Must ก็คือ แสดงถึงความจำเป็นหรือความคิดหรือข้อบังคับที่เราตั้งขึ้นครับ ส่วน have to สรุปง่ายๆก็คือจำเป็นต้องทำตามกฎหรือข้อบังคับของบุคคลภายนอก หรือเกณฑ์ที่ตั้งขึ้นของสังคมครับ
Mustn't คือการห้ามทำโดยเด็ดขาดครับ และ Don't have to คือไม่จำเป็นต้องทำ แต่ก็ยังสามารถทำได้นะครับ
วันนี้พวกเราสองคนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ